ว่าเนาะ เออ
มันบ่ไหม้ว่ะ
มา
เออ มันก็อยู่สูงเลยเนาะ
อืมมันก็สุกไปนำ
อยู่นั่นแหละลูก โอ้ยอย่าปะไกมันฮ้อนเข้าไปในฮะลูก
อยู่ไหนบ่
อืมกล้าเข้าไปในพุ่น
ไปหา
อยู่ไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเลย อืม
อืม ไปไปหาไป ไป
<laughs> ฟ้าลมแหงเนาะ อู้จิ๋วเป็นตาแซ่บขนาดเลย
ใช่หมูอยู่บ่
อืม ใส่ ใส่ทุกอย่างใส่โลด ปูอัดก็มีว่ะ วันนั้นเห็นเซอรี่สจา pizza vietnam นะว่าซั่นเพิ่นว่า
ของไผ
<laughs> อันอยู่ข้างเรือนเพิ่นว่า เอาซื้ออยู่ไสซั่นเด้
เออ
เออซื้ออยู่ร้านหั้นเด้ซั่น
แม่หยังลูก น้องเล่น โอ้อันนี้เข้าได้เลย
นั่งอยู่ลูก
เบิ่งเด้อลูกลูกป้อง
นั่งอยู่ไว้นั่งอยู่ไว้เออนั่งอยู่ซื่อๆ
ล่มป้องเด้อ
อันนี้แม่นหยังมายองเนสวะ
มาอยู่นี่ แกเอาโฟมมาให้แม่เด้อเด้อ
โอ้จิ๋วคักบ่ จิ๋วคักบ่จิ๋ว
โอ้โหชอบ
<laughs> นั่งอยู่ลูก <laughs> เรียบร้อย